สวัสดีค่ะ ตู่อินดีมนะคะ เป็นผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกและปอดระยะที่สี่ค่ะ เริ่มป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ อยู่มาได้สองปี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มะเร็งจากปากมดลูกลามมาที่ปอดค่ะ แล้วตอนนี้เป็นระยะที่สี่ค่ะ ก็กำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ รักษาทุกขั้นตอน ทั้งแผนไทย แล้วก็แผนปัจจุบันค่ะ ซึ่งต้องใช้เงินเยอะมาก ทั้งสมุนไพร ทั้งแพทย์แผนไทย แผนปัจจุบัน ทุกอย่างต้องใช้เงินค่ะ พอต้องใช้เงินปุ๊บ ทีนี้เราป่วย เราจะไปหาเงินที่ไหน ทำงานอะไร ที่ผู้ป่วยอย่างเราที่จะทำได้ แล้วทีนี้อาชีพก็ไม่มี รายได้ก็ไม่มี ก็เลยทำให้เกิดความเครียด ก็เริ่มมองหาว่าจะหาอะไรทำดี เพื่อที่ว่าจะมีเงินใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็มารักษาตัวเอง ก็เลยเจอวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แต่ทีเนี้ยพอมาเจอรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่นิดค่ะ เขาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจโปรเจกต์ปลดหนี้เพิ่มรายได้ของบริษัทอินดีมนี่แหละค่ะ ครั้งแรกเนี่ยไม่เปิดใจเลยค่ะ ปิดใจสนิท เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราทำมาเยอะแล้ว หลายๆบริษัทไม่เคยประสบความสำเร็จเลย แล้วทีเนี้ยตอนแรกๆก็สนใจผลิตภัณฑ์ของเขา คืออาหารเสริมแล้วก็ครีม ก็เลยลองเอามาใช้ดู แต่ทีเนี้ยใช้ดีทั้งอาหารเสริมและครีม ก็เลยสมัครเป็นสมาชิกก็ทำเล่นๆนะคะ พอทำเล่นๆไปเล่นๆมา ทีนี้ก็เลยลองเปิดใจดูว่ามาศึกษาดูซิเป็นยังไง แต่พอศึกษาดูแล้วก็ทำจริงๆ มันตอบโจทย์จริงๆค่ะ ซึ่งผู้ป่วยอย่างเราไม่มีทางเลือกนี่คะ ที่จะไปทำงานที่ไหน ซึ่งร่างกายของเราไม่เอื้ออำนวยค่ะ แล้วพี่เขาก็บอกว่ามีคือมือถือเครื่องเดียวอยู่ที่บ้านก็ทำได้แล้ว เพราะเราป่วย แค่ซื้อกินซื้อใช้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่อก็แค่นั้นเอง ใหม่ๆก็คิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าโลเทคมาก ไม่เก่งเรื่องโซเชียลเลย แต่พอทำไปทำมาศึกษาไปศึกษามา ก็ทำง่ายค่ะ แล้วก็อีกอย่างพี่เขาบอกว่าโตข้างเดียวแล้วได้เงินด้วย แล้วก็อีกอย่างเป็น passive income คือเป็นเกษียณในอนาคต เพราะเราป่วยอีกหน่อยเนี่ย ถ้าเราทำงานไม่ได้ป่วยหนัก เราก็ยังมี passive income กิน คือเกษียณ และถ้าเกิดเราเป็นอะไรไป ก็ยังเป็นมรดกให้ลูกให้หลาน ซึ่งผู้ป่วยหลายๆคนที่กำลังป่วยอยู่ตอนนี้ทั้งมะเร็งระยะไหนก็ตาม ป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามที่ร้ายแรง อย่าน้อยใจค่ะ ว่าเราทำงานไม่ได้ หารายได้ไม่ได้ ไม่มีเงิน ไม่ต้องเครียดแล้วค่ะ เลิกเครียดได้แล้ว มาเปิดใจทำธุรกิจตัวนี้ด้วยกัน ถ้าคุณตั้งใจจริง ทำจริง แล้วคุณก็จะได้จริงๆค่ะ ทุกอย่างตบตอบโจทย์และจบที่บริษัทอินดีมเลยค่ะ